ก็คืออันนี้เรามีข้อมูลส่วนสูงของนักกีฬา สิบเอ็ด คนก็คือ n เท่ากับสิบเอ็ด เนาะ โดยที่เขาอะบอกว่าค่าเฉลี่ยหรือ x bar เนี่ยเท่ากับค่ามัธยฐาน แสดงได้ดังนี้ก็คือ ค่าเนี่ยมีทั้งหมดสิบค่าก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ามัธยฐานเนี่ยตำแหน่งของมัธยฐานอะก็คือเป็นค่าที่ สิบเอ็ด บวกหนึ่ง ค่า n บวกหนึ่งหารสอง ก็จะได้ค่าหก เอ่อ ตัวที่หกของ ของชุดเนี้ยก็คือค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคือถ้าจะหาค่า x bar ก็ได้ แต่ว่าขี้เกียจหาค่า x bar ก็คือหาง่ายๆโดยการเอาค่าทุกตัวบวกกันหมดเลย แล้วก็หารด้วย สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาต้องการหาว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของความสูงนักกีฬากลุ่มเนี้ยเท่ากับ สี่ จริงไหม พิสัยระหว่างควอไทล์เนี่ย ข้อกอไก่เนี่ย ควอไทล์ก็คือเอา คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ตำเราก็จะมาหาตำแหน่งของ คิว สาม ก่อนก็คือ อ่า ตำแหน่ง คิว สาม ก็คือตำแหน่งที่ K อ่า สูตรของควอไทล์ก็คือ Q K ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่งนะ K อันเนี้ยก็คือ สามส่วนสี่คูณ n สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ได้ตำสามส่วนสี่คูณสิบสอง ก็คือ สามสามเก้า ส่วนตำแหน่งของ คิว หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสี่คูณสิบสอง ก็คือตำแหน่งที่ สาม ตัวที่สาม อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ตัวที่ เก้า ก็คือตัวที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือเท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยถูกต้อง ข้อสองก็คือเขาอยากรู้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความสูงนักกีฬาชุดนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก ส่วน สิบเอ็ด ติดรูทนะคะ ก็คือเราก็จะต้องดูสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือรูทของซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหาร n แล้วก็เพื่อเพื่อให้มันอ่านง่ายๆนะ เราก็จะดูซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองก่อน ก็คือมันก็จะเป็น เรารู้ละว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือค่า median ซึ่งค่า median เนี่ยก็คือค่ามัธยฐานมีค่าเท่ากับเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะ xi ก็คือค่าค่าข้อมูลแต่ละค่าเลย ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม ลบ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง เรามี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สามตัว ก็คือเราเอามาบวกกันมาเลย ก็เลยจะเขียนคูณสามเนาะ จะได้ไม่ต้องบวกกันหลายๆรอบ ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกำลังสอง บวกด้วย เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกำลังสองได้ศูนย์เนาะ แล้วก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกำลังสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มีสองตัว ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกำลังสอง หนึ่งร้อยแปดสิบ มีสองตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ แล้วก็จะมาคิดเลขกัน จะได้ ร้อยลบสี่กำลังสอง บวก สามลบสองกำลังสอง บวก ลบหนึ่งกำลังสอง แล้วก็บวก หนึ่งกำลังสอง บวก สองคูณสองกำลังสอง บวกสองคูณสามกำลังสอง จะได้ เอ่อ สิบหก อ่า ลบสองกำลังสองได้สี่ สี่คูณสามสิบสอง หนึ่งกำลังสอง บวกหนึ่ง บวกสองกำลังสามแปด เก้าสิบแปด เราก็จะมาคิดเลขกัน อันนี้ก็ได้ สามสิบแปด หนอ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง เป็นสามสิบ สามสิบ บวกยี่สิบหก เป็นห้าสิบหก ก็จะคิดเลขต่อ ค่าเมื่อกี้ที่เราหาได้ก็คือเป็นค่า sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย n เนาะ ติด root ก็คือได้เมื่อกี้ที่เราคิดได้ ห้าสิบหก ซึ่ง n นะก็คือมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้ สิบเอ็ด ติด root เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานน่ะตอบมีค่าเท่ากับ root ห้าสิบหก ส่วน สิบเอ็ด ก็คือข้อขอไข่ถูกต้อง จากข้อไข่ ก็คือเรารู้แล้วว่าค่า เอส ดี มีค่าเท่ากับ root ห้าสิบหกส่วนสิบเอ็ด เราอยากรู้ว่าค่า เอส ดี เมื่อกี้ มีค่าเท่ากับที่เราเขียนนี้ไหมใช่ไหม เอส ดี กำลังสองก็คือ root ห้าสิบหกส่วนสิบเอ็ด ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน สอง เอส ดี ก็คือ root ห้าสิบหก ง่ายๆคืออันเนี้ยสองพอคูณเข้าไปยังไงอันเนี้ยเราไม่สามารถถอดรูทได้ ฉะนั้นค่ามันอ่ะก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าอันนี้พอถอดเสร็จก็จะได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหกส่วนสิบเอ็ด มันไม่เท่ากับสองคูณรูทห้าสิบหกส่วนสิบเอ็ด จริงๆมันก็มีบางกรณีอยู่ที่ว่ามันมีค่าเป็นไปได้ อย่างเช่นว่า เหมือนแบบว่า เอส ดี มีค่าเท่ากับสองอย่างเงี้ย สองกำลังสองมันก็จะเท่ากับสองคูณสองถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้มันตอบแค่ข้อกอไก่กับข้อขอไข่ถูกต้องเท่านั้น ก็คือตอบข้อสาม